เรื่องนี้
ใช่แล้วนะคะโอเค
ครับผม
วันนี้เราสองคนก็จะมาเป็นพิธีกรนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยแน่นอนเป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์นะแล้วก็จะมีไฮไลท์ที่เพิ่มขึ้นก็คือน้องๆที่นั่งอยู่กับเราทางด้านหน้านะคะ
ครับ ครับผม อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีโครงการใช่ไหมคะ
โครงการ
ก็คือ Find My Hero ประกวดคลิปวิดีโอนะคะ
ครับ
ในหัวข้อ Find My Hero ค้นหานั่นเองนะคะ
ครับ
เราจะมาชิงเงินรางวัลรวม 70,000 บาทนะคะแล้วก็มีอย่างที่พี่ปกบอกอ่ะ
ครับ
ก็คือเราได้มีรถโชว์ไปทั่วประเทศครบเลยไหมคะ
ใช่ หรือว่าเกือบครบนะ
เรียกว่าเกือบครบนะคะ
ใช่มันเป็นหนังที่สร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ
แรงบันดาลใจกับน้องๆ
ใช่แล้ว
ใช่
ซึ่งก็คือจริงๆต้องบอกว่ามีคนส่งผลงานเข้ามาล้นหลามมากกว่า
ครับ
300 ผลงานนะคะ กรรมการนั่งดูกันจนน้ำตาไหล
พี่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะครับใช่
โอเค ก่อนที่เราจะไปประกาศ พี่บวกอยากจะบอกอะไรน้องๆไหมคะ ในฐานะตัวแทนที่เราเป็นคนในวงการทำหนัง แล้วก็น้องๆเนี่ยอยากเดินตามเส้นทางนี้ของเรา
ก็อยากบอกว่าใครที่ยัดใต้โต๊ะมาเยอะหน่อยก็จะได้ไป
ไม่ใช
คนที่ยัดน้อยก็จะเกลี่ยไปเอาพลิกเอา
่
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้เราเล่น
ก็คือผมรู้สึกว่า เขาเรียกว่ามันเหมือน วงการเขาคือคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาสู่วงการเขาเรียนนิเทศศาสตร์หรือก็อะไรเงี้ยมันคือคนรุ่นใหม่จริงๆเราไปแลกเปลี่ยนเราไปแชร์ไอเดียกันเราไปสร้างแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันแล้วผมรู้สึกว่า
ค่ะ เออ
อีกหน่อยเราจะมีบุคลากรเก่งๆอีกเยอะแยะใช่อีกมากมาย
ค่ะเป็นดวงดาวดวงใหม่ที่จะมาประดับวงการ
ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยด้วยหลายคนมีแววที่จะดังแบบผมว่าเชื่อว่ามันจะมีโกอินเตอร์ได้
จริงนะคะ
ผมมั่นใจอย่างนั้นฝากด้วยฝากอนาคตไปด้วย
อนาคตของวงการบันเทิงของไทยนะคะ
ของวงการเรา ครับ
ก็ต้องฝากไว้กับมือน้องๆทุกคน โอเคตบมือให้ตัวเองทีนึงค่ะ
มีนครปฐมมีมอเทพมีจุฬาโอ้ยเยอะแยะมากมายอ้าวขอเสียงนครปฐมหน่อยนครปฐม
เอาล่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ
นี่โหเขาเนี่ยยังไงเดี๋ยว
เราต้องเขาหิ้วเราโหเขาหิ้วนะคะ
โอเค
โอเค
มีเยอะจำชื่อไม่ได้มีหลายมหาลัยแล้วก็บอกเลยว่า
ค่ะ
โหตัดสินยากมากมันหลายเป็นร้อยๆเรื่องกว่าจะได้มาจำนวนเนี้ยตามที่เราว่านั่งดูตาแฉะ
ค่ะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาประกาศทั้งหมดก็คือ
ครับผม
10 รางวัล แล้วก็บวกกับ
โอ้
Popular Vote อีก 1 รางวัลนะคะ น้องๆอยากรู้ผลหรือยังเอ่ย อยากแล้
ไม่บอกหรอกไม่รู้แล้วที่รู้แล้วไม่รู้แล้วไม่รู้
ว
ไม่ธรรมดา
เสียงปรบมือด้วยนะคะ
อ่ะจอดเลย
ถัดมาและเริ่มลุ้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะรางวัลรองชนะเลิศนะคะ
ครับผม ตายแล้วตายแล้วมาถึงรองแล้ว
ได้แก่ทีม ซุป
มาแล้ว
เดี๋ยวเรามาหลบกันตรงนี้
อยากออกมาแล้ว
นะคะ และไม่รอช้านะคะ ขอเชิญทุกคนพบกับนักแสดงจากภาพยนตร์ Start It Up วัย Start Non-Stop ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ คุณนนกุล
เย้ อ่ะที่ดังดังดังอีกไม่ดังไม่ออกนะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว เรียนเชิญค่ะ พระเจ้าโจ
และแล้วเขาก็มา
เรียนเชิญอาวอและเตียงค่ะ
ต่อครับต่อเลย เอา พ่อเรียนพ่อดีครับ
สวัสดีค่ะ และเรียนเชิญ พี่เทพกับพี่มอสค่ะ เอาละค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนรู้จักเราอยู่แล้วแหละ แต่ว่ายังอยากให้แนะนำตัวนิดนึง แล้วก็แนะนำว่าเราเล่นเป็นใครในเรื่องนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับนนกุลนะครับก็ในเรื่อง Start It Up นะครับรับบทเป็นเจียครับ
อ้าวกรี๊ดหน่อยแล้ว หล่อ
สวัสดีครับ
ลีลาเยอะซะด้วยพวกคุณนะ
สวัสดีครับผมโจ๊กSoCoolครับรับบทเป็นพังครับ
ครับ
สวัสดีครับ รับบทเป็นเฮียชัยพ่อ
เฮียชัย
เฮียชัยฮะ
เป็นพ่อใครครับพ่อใครเป็นพ่อใครพ่อเป็นพ่อของใคร
พ่อไอเจีย
โอเค อ่ะต่อมาเลยครับ
ครับอาเกียงครับ รับบทเป็นอาจารย์สอนมวยให้กับ ชื่ออะไรวะ
ให้เจียอาจารย์ของเจีย
อาเจียใช่ครับสอนบทให้อาเจีย ผมจะดุเขามากแล้วก็ เดี๋ยวดูในหนัง
โอ้โหคนนี้บอกเลยว่าขาดไม่ได้หนึ่งคน
จะเห็น
มาแบบเสียงดุนะคะ
ใช่ใช่
ไม่แค่ในเสียงนะในหนังดูนี่อีก
ยิ่งกว่านี้
นะฮะใครครับต่อไปเล่นใครครับ
ครับ ครับเทพครับรับบทเป็นหมึกดำครับกรรมการตัดสินอาหาร
อ่ะแล้วตัวมือหน่อยครับ
สวัสดีอ๋อยัง
โอ้โหมีมุกด้วย
สวัสดีครับโมดปราโมทเทียนชัยเกิดสินครับรับบทเป็นอาฟงครับผม
อ๋อ โอเคครับ
โอเคนะคะ
อ้าวเดี๋ยวมาพูดคุยกันวันนี้
คือรู้จัก character กันไปคร่าวๆแล้วว่าทุกคนรับบทเป็นใครชื่ออะไร
ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการฉายหนังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ spoil นิดนึงได้ไหมคะว่าของแต่ละคนเนี่ยมีช็อตไหนที่ทุกคนต้องแบบว่าจับตามองแบบห้ามพลาดเลยมี
อ่า
โอ้โหบอกเลย
ช็อตไหนบ้าง
สำหรับตอนจบของเรื่องนี้นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
spoil ไปเฮ้ย
ยังไม่ได้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
spoil ความสนุกพอเอาแค่ความสนุกฉากประทับใจอะไรเงี้ยตอนจบอย่าเพิ่ง
อันนี้คือ spoil จริง
โอ้โห
เอาครับผมที่ประทับใจส่วนตัวจะเป็นฉากที่เข้ากับอวอตอนช่วงท้ายครับก็จะเป็นเหมือนกับ สรุปความ
love scene love scene
โอ้ครับ
อ่ะต่อ
สรุปความสัมพันธ์ของครอบครัวของเราสองคน
อ่า
โอ้โห
ก็จะเป็นซึ้งๆมากกว่าครับแต่ว่าถ้าโหดมันฮาก็ต้องคนนี้เลย
เดี๋ยวพอแล้ว
เรา มีครบรสทั้งความดราม่าครอบครัวความ feel good และมีความ
ตลก
ครับ สำหรับฉากที่ประทับใจของผมนะ
ครับ
<laughs> มันเยอะมากเลย
อ่า
ปกติผมเล่นภาพยนตร์จะมีซีนแค่ไม่กี่อันก็พอแล้ว
ครับผม
แต่เรื่องนี้ฉากตลกเยอะมาก
ครับ
เลยไม่อยากจะบอกฉากใดฉากหนึ่งอยากให้ทุกคนเข้าไปดูเพราะในเรื่องมีเยอะมากครับ
ครับ
โอ้โห
ออก
จบยังไงนะคะ
ตอนจบแค่นี้
อ่ะเดี๋ยว
อย่าพูดเอาดึงไม้ออกดึงไม่ออกเดี๋ยวเขาพูดอันนี้พูดจริงด้วยตัวนี้พูดจริงด้วย
เขา เขาพร้อมนะเขาพร้อมที่จะ spoil นะคะ
ครับ
โอเคค่ะอวค่ะ
สำหรับอาก็จริงๆแล้วชอบทุกฉากเลยครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้สะใจมากเพราะว่าเจ้าโจ๊กเนี่ยจะได้รับบทเยอะมากเลยฮะ
ครับ
อ่า
เราไม่ได้ spoil โจ๊กนะแต่เข้าไปดู ใครที่ไม่ชอบโจ๊กสะใจมาก
โอ้โหเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพ่อมันยังไงพ่อเป็นฉากทารุณกรรมโจ๊กเหรอ
สำหรับคนที่ไม่ชอบโจ๊กนะ
ไปดูนะครับ
สะใจ
ครับ
เรียนเชิญอาเกียนค่ะ
พ่อชอบไหนพ่อ
ไปไม่เป็น
<laughs> ฉากฝึกฉากฝึก
ว่าคือ ใช่คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ผมกับพ่อของอาเจนนะ ไม่ถูกกัน แต่ผมเป็นครูสอนมวย
อุ้ยคอนฟ lict ครับ
แต่อาเจนนะต้องการอยากจะเป็น อะไรเขาเรียกอะไร
นักล่า
นักมวย
เลยมาขอ
เป็นนักมวยเป็นนักล่า
อ่า
เมื่อเป็นนักล่าก็ต้องฝึก เมื่อฝึก คนอื่นฝึกไม่มัน มันต้อง ลุงสอนเป็นคนฝึก
อ่า
ไม่ชอบพ่อเขาแต่ต้องมาฝึกลูกเขา ต้องมาดูว่าทำเป็นท่าไหนเราถึงยอมฝึกได้
น่าจะมันเลยนะคะ
พูดดีมากเลยครับผมว่า
อ้าว
<laughs> ยัง
ยังยังยัง
ไปดูในโรงดีกว่าฮะเดี๋ยวเราจะได้ดูแล้ว
อ่า
เต็มเต็มดีกว่า
แต่เล่นเป็นเชฟ
อุบไว้อุบไว้เล่นเป็นกรรมการตัดสินอาหารครับ
เล่นเป็นสุด
กรรมการเป็นกรรมการ
ซึ่งฉากที่นี่เรียกว่าเดือด
เดือดเดือด
เดือดเรียกว่าล้างโอ้โห
น้ำเดือดน้ำเดือด
ไม่ใช่ความสนุกมันเดือด
ครับเดี๋ยวไปดูในโรงเลยครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ของพี่โมดล่ะคะเป็นไงคะ
ก็ อย่างที่เห็นใน teaser ทั้งสองทีมจะมีแข่งทำอาหารกัน
ครับผม
ฉากนั้นก็จะแบบตื่นเต้นมากไม่ใช่แค่ทำอาหารกันจะต้องหาวัตถุดิบอีกอันนี้จะชวนให้คนดูเนี่ยลุ้นตามไปด้วยครับผม
ครับ
ครับผมจะชอบ
คุณตัวร้ายป่ะเนี่ยคุณอยู่ฝั่งตัวร้ายเปล่า
อย่าเรียกว่าร้ายเลยเราอยู่ในฝั่งตรงข้ามกับพระเอกแล้วกัน
ฝั่งตรงข้ามพระเอกแต่ไม่ใช่คนร้ายนะ
แฟนคลับนนกุลก็มาเยอะแล้วทุเรียนก็มีเยอะด้วย
โอ้
ดูจบออกมาตัวตัวมันนะคุณ
ครับผม อย่าทำร้ายผมเลย
สรุปก็คือต้องดูทุกช็อตนะคะไม่อยากให้พลาดเลย
<laughs> ใช่ครับ ครับ
โอเคนะคะและวันนี้เนี่ยมันคือเป็นการฝึกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็ให้นักแสดงของเราได้ฝึกด้วย
ครับผม จริงเหรอ
ใช่นะคะโอเคจับคู่ดีกว่านะคะขอจับให้เลยเนาะคู่แรก
ใคร อิงไว้พี่ว่างไหม
นะคะพี่โจ๊กกับน้องนนท์นะคะเป็นเพื่อนซีค่ะ คู่ที่สองนะคะ
จับคู่ไว้
เป็นคู่ กัดนะคะ อาวอกับอาเกรียงค่ะ
โอ้โหถูกคู่กันด้วย
และ คู่ที่สำคัญที่สุดคู่
เหลือผมกับคุณแล้วครับ
เฮ้ยมึงแย่งกูเหรอ
เราจะให้หอมแก้มกันนะครับแล้วก็จนกว่าฟันมันจะ
คู่ของ
พี่เทพ
พี่บอยกับพี่เทพนะคะเป็นคู่พระนางนะคะ
พระนาง
โอเคนะคะเดี๋ยวให้ทีละทีมละกันเริ่มจากทีมของนนกุลกับ พี่โจก่อนนะคะ
ให้
ทีม
อธิบาย
ได้ทีมของเรานะคะจะต้องแบ่งคนหนึ่งปอดดีนะคะ ให้พูดชื่อเรื่องของเราแล้วก็ลากเสียงไป ในระหว่างที่อีกคนหนึ่งก็ต้องทำภารกิจก็คือต้องมือไวนะคะกดให้เร็วที่สุดเราจะนับกันว่าจำนวนของการกดของทีมไหนชนะ
พลังปอดใครจะ
พลังปอดใช่
กดนี่กดอะไรฮะ
ก็ต้องให้
กดหน้าจอค่ะกดหน้าจอ
อ๋อ
แต่ว่าอีกฝั่งต้องลากเสียงยาวๆเพื่อให้ฝั่งกดให้เยอะมากที่สุด
ใช่ โอเค
มือไวเลยพี่นี่ไวผมจะแปลกๆ
แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะ
ผมเห็นคุณ เฮ้ย
ถ้าอยากเห็น
ใครออกเสียง
ถ้าอยากเห็นพี่โจ๊กยิ้มถ้าอยากเห็นพี่โจ๊กยิ้มนะคะ
โจ๊กเหรอโอเค นักร้องนี่นักร้องนักร้องนักร้องต้องบอกว่ามีพลังเสียงเยอะปอดใหญ่ วันๆเห็นลงเฟซบุ๊ก้
ต อง warm ไหมคะ
นะครับไลฟ์ ล้างจานตลอดแล้ว
ต้อง warm ไหมคะ
โอเคนะ
พร้อมแล้ว
วอร์มไหมวอร์มไหมวอร์มไหม เพราะว่าคนกลัวพญามักจะเสียงดีมันจะเสียงดัง
เออ อ๋อ
พร้อมไหมพร้อมเอาเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวให้ทีมงานเราถือนะคะคุณนนท์จิ้มอย่างเดียวนะคะ ทุกคนจับตาดูนะ
เราจะมาดูนนกุลจิ้มนะครับใคร
อยากให้เห็นหน้าจอนะตั้งใจดูหน้าจอดีๆนะคะเวลาที่จิ้ม
เอาไปออกครึ่งคนตรงนี้
เราเตรียมออกเสียงเตรียมตัว
ก็คือพูดว่า
และ
start it up จน
ที่ไหนก็ได้
ให้ยาว
แล้วแต่เรา
หมดลมหมดเวลา
ใช่
โอเค
3 ชั่วโมงได้มั้ย3 ชั่วโมงเอาชนะไปเลย3 ชั่วโมง
นาทีเดียวก่อนนาทีเดียวก่อน
และ 1 2 3
Start it up.
หลับตาไปแล้วนะคะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับลูกสาวเขาด้วยครับที่เขาจะเสียคุณพ่อไปแล้วในวันนี้
โอ้
เขาจะหมดลมหายใจในวันนี้นะครับ
ร้อยกว่าแล้ว
ลูกสาวสองคนจะอยู่ยังไง
ร้อยกว่าแล้ว
นนกุลนิ้วไวมากครับลูกไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเรา
โจ๊กโจ๊กเผื่อคนอื่นบ้างโจ๊กโจ๊ก
โอ้โห
เฮ้ยเผื่อคนอื่นบ้างเฮ้ย
โจ๊กเก็บแรง
เตรียมยาคลายกล้ามเนื้อให้นนกุลด้วยฮะ
เก็บแรงที่หลังมา
ข้างหลังก่อกวนได้นะคะ
อ้าวเท่าไหร่
เอาชนะเลิศไปเลย
โอ้เป็นผมไม่แข่งแล้ว
200 200
279
สมเป็นคู่หูจริงในเรื่องเป็นเพื่อนรักกัน
เพื่อนรัก
อ่
โอเค
นิ้วก็สำคัญ
า
นิ้วก็สำคัญ
ครับ เราคิดเรื่องเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
เอามา
คู่ที่สอง
โอเค
คู่สองมา
นะคะ
ให้เกียรติผู้อาวุโสก่อน
ลมหายใจสุดท้ายของคุณพ่อผมสองคนนะครับ
อยากรู้ว่าใครเป็นคน
จะเอามาใช้ในวันนี้
ยังไม่สุดท้ายดิ
โอเค
ถ้าเป็นลมนี่ช่วยด้วยนะ
อยากอันนี้คือแบ่งหน้าที่กันแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าคนพูดกับคนกดใครจะเป็นลมกว่ากันนะพ่อไหวนะพ่อนะ
อาวอพูดว่า Start it up นะคะโอเคพร้อมนะคะ
วางน้ำขิงนะพ่อ
และ3 2 1
Start it up.
นี่ ตำนานนักพากย์ของเมืองไทยนะครับ จะจบลงวันนี้นะครับ ถ่ายรูปไว้นะครับ
อีกนิดนึงค่ะ
วงการพากย์จะต้องจารึกเขาทั้งสองคนไว้ พ่อเราตะคริวพ่อตะคริวตะคริวพ่อตะคริวขึ้นเดียวพ่อตะคริว
ยังไงนะคะ
พ่อกดพ่ออย่าคึงพ่อกดพ่ออย่าคึง สุดยอดปรบมือหน่อยครับ
ไม่ธรรมดา
นี่ รุ่นใหญ่ใจถึง
รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง 122
122
เอาละ
คู่แรกยังนำอยู่คู่แรกนำอยู่
และคู่พระนาง
พี่จะจิ้มหรือพี่จะจิ้มหรือพี่จะขาน พี่ชอบจิ้ม
พี่ชอบจิ้ม
โอเค
ได้เวลาอับอายแล้วนะครับพร้อมจะอับอายกันหรือยังครับพวกเรา
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ครับผม
พร้อมนะคะและ3 2 1
Start it up
ไหวไหมโมดไม่ไหวยอมลูก
ค่อยๆนะคะ
ไปโมดจริงโมดไปไหนใกล้แล้วโมดใกล้แล้วใกล้แล้วโมดโมดใกล้โมด
พ้น100แล้วนะ
จบครับ
โอ้โห
ไม่ต้องบอกนะครับว่าใคร
นี่ขนาดหายใจทางเหงือกช่วยนะเนี่ย
นิ้วดีลงดี น้องอิงสรุปคะแนนเลยลูก
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ และนะคะแน่นอนเมื่อกี้เห็นคะแนนไปแล้วนะคะ
มาดูหนังกันใช่
ใช่หนุกหนานนะ
วอร์มก่อนไปดูหนังวอร์มก่อน
ทีมนี้ชนะ โอเค
ชนะ
โอเค
ครับผม
นะคะ
เลิศได้เลยเอ่ย
เดี๋ยวขออนุญาตชนะแล้วก็ได้ใจของพวกเรานะคะ แล้วก็ได้ใจของทุกคนที่นี่นะคะโอเคก็เดี๋ยว ผู้กำกับของเรานะคะขึ้นมากล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะเรียนเชิญพี่เบิร์ดนะคะ เสียงปรบมือด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะร้อง ผมกดให้พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดคะสักหน่อยไหมคะ
เล่นเกมไหมเบิร์ด ให้เขาเก็บแรงไว้พูดบนเวทีเหรอครับ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
ได้อยากจะให้แบบว่ากล่าวอะไรสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
โอเคครับ ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง Start It Up วัย Start Non-Stop นะครับ คือเชื่อว่ามันเป็นหนังให้ความบันเทิงครบรส
ครับ
ทุกรสชาติแน่นอน ดราม่า
ครับ
comedy และมีอะไรอีกหลาย ๆ อารมณ์อยู่ในนั้น นอกจากจะได้ความบันเทิงแล้วผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้กำลังใจให้คนรู้สึกลุกขึ้นต่อสู้
ค่ะ
ครับ
ไม่ยอมแพ้ฮะประมาณนั้นครับ
ครับ
ก็
feel good
ขอฝากด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะโอเค
มาร่วมสู้ด้วยกันอ้าวปรบมือเลยครับ
สู้ด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนักแสดงทุกๆคนนะคะถ่ายรูปกับน้องๆหน่อยนะคะ โอเคนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนักแสดงกับผู้กำกับก่อนนะคะช็อตแรกนะคะ
เชิญครับ จัดแถวเลยครับจัดแถวเลยครับ
ด้านบนเลยค่ะ
หลังจากเล่นเกมก็เงียบไปนะครับทุกคนดูเงียบๆไปนะดูแบบว่า <laughs> ลมหายใจตึ๊กตักตึ๊กตักกันอยู่เลย
หายใจอยู่
มองกล้องนะครับ นี่นะครับเรานักแสดง Start It Up ของเรานะครับวันนี้
ใช่แล้ว
ไวสตาร์ทนอนสต็อป
เขาจะให้แรงบันดาลใจได้ยังไงต้องติดตามกันนะคะ
ครับผม
ช็อตต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญน้องๆทุกทีมที่ได้รางวัลนะคะ ขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ
เชิญขึ้นเลยครับ นะครับเอาลูกมา แป๊บนึงไปกล้องก่อนกล้อง
แป๊บนึง โอเคโอเค
เรากล้องพี่ชายผมก่อน
โอเค
เอาเลยครับกล้องนี้กล้องกลางนะครับที่ใส่หมวกนะครับรอๆนี่คนนี้เลย โจ๊กโจ๊กโจ๊กลูกกล้องกล้องมองกล้องกลางกล้องกลางกล้องกลาง
กล้องกลางก่อนนะคะ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
โอเคนะคะ ให้ภาพนิ่งก่อนนะคะ และโบกมือให้วิดีโอหน่อยค่ะ
นี่นะครับ
โบกมือค่ะ
ชูมือหน่อยชูมือหน่อย
Start it up เย้โอเคครบยังคะครบยังคะ
น้องๆลูกมาไปถ่ายกับพี่ๆวันนี้เรามีโอกาสมา
เรียนเชิญค่ะ
ร่วมสนุกกันขอบคุณนะขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับขอบคุณทุกสถาบันนะครับที่เราได้ไป ร่วมกิจกรรมกันนะครับ
ใช่แล้ว
มีทั้งได้รางวัลและไม่ได้รางวัลแต่ว่าเราได้มาร่วมสนุกกันนะครับร่วมสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันนะวันนี้
ใช่แล้วนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณน้องๆทุกๆทีมเลยนะที่ส่งผลงานเข้ามานะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะเชื่อว่าทุกๆทีมตั้งใจนะคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็น
จริง
top 10นะคะที่เราคัดกันมานะคะ แต่ว่าจริงๆเราชอบทุกผลงานเลย
จริงครับ
นะคะ แสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รับรางวัลด้วย เอา slate มาโชว์ด้วยนะทุกคน
มองไกลเหมือนพวกงานรับปริญญาครับวันนี้
<laughs>
ฝั่งบนเป็นผู้ปกครองครับวันนี้แล้วก็มารับปริญญาลูกๆนะครับวันนี้
ใช่แล้ว นะคะ
จบการศึกษา
สุดยอดนะคะ
แถวหน้านั่งลงแถวหน้านั่งได้ไหมแถวหน้านั่งได้ไหม
หาพื้นที่ให้หน้าตัวเองนิดนึงนะคะ
ครับแล้วก็อย่างที่พี่เบิร์ตบอกนะครับฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
เรามาสร้างแรงบันดาลใจร่วมกันนะครับ สนุกด้วยสร้างแรงบันดาลใจด้วยนะครับ ยิ้มไว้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 กดไลค์กดไลค์
คนไลค์
กดไลค์กดแชร์แชร์งานในวันนี้ด้วยนะลูกนะ แชร์ไปเลยว่า เราได้รางวัลแล้ว
กล้องด้านหน้าด้านหน้าหลบก่อนนะคะ เย้ และขอ start it up ค่ะ start it up 1 2 3
เย้
วิดีโอนะคะ พูดพร้อมกันนะคะ start it up นะคะ 1 2 3
Start it up
อีกกล้องหนึ่งนะจ๊ะ ขอท่า start it up นะคะ start it up 1 2 3 สุดยอด โอเคนะคะ ปรบมือให้กับน้องๆทุกคนนะคะ
โอเค น้องๆที่ได้รับรางวัลนะครับฝากมาหาพี่ๆทีมงานตรงด้านข้างนี้นะครับนี่พี่นูอยู่นี่นะครับพี่นูอยู่นี่นะครับ
โอเค ค่ะ แล้วก็ขอบคุณ
มาพร้อมกับ
นักแสดงทุกคนด้วยนะคะ
สำเนาบัตรประชาชนนะครับ ขอบคุณมากนะลูกนะ
ค่ะ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปบนเวทีอีกนิดนึงนะคะ
โอ้ ส่วนที่เหลือให้ไปรับประทานอาหารที่ ตรงบูธสปอนเซอร์ของอ้าวมีผู้ใหญ่ใจดีเอาขนมเอาอาหารมาให้เรานะครับ ตามสบายลูกนะ ฝากโอเค
มีอีกนะคะ มีอีกนะคะ ยิ้มนะคะ กดไลค์ค่ะ กดไลค์ค่ะ โอเค
ยิ้มไว้ยิ้มไว้โอ้โหอยากหล่อเลย
มีอีกนะคะ มีอีกนะคะ
บุคคลผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันนะครับกับการถ่ายทำหนังเรื่องนี้นะครับ
เรื่องนี้ถ่ายกันยาวนานไหมคะ
โอ้โหยาวนานครับบุกป่าฝ่าดงเพื่อคนดู แต่ละช็อตแต่ละมื้อแต่ละเดย์บอกเลยว่าโหด
และสุดท้ายนะคะ โอเค มีอีกกล้องหนึ่งนะคะ 1 2 3 ยิ้มนะคะ
แต่บอกแล้วเห็นผลงานแล้วหายเหนื่อยน้องอิงพี่ว่า
ค่ะ
ใช่
ขอหนึ่งท่านนะคะ ฝากผลงานก่อนที่เราจะปิดเวทีกันไปค่ะ
สุดท้ายครับนนท์ครับเป็นตัวแทนฝากผลงาน
ฝากผลงาน
เรียน
ฝาก
Start It Up
เชิญ
หนังเรื่องนี้ครับ
ฝากภาพยนตร์
ครับจริงๆ พี่เบิร์ดก็พูดไปหมดแล้วล่ะครับ ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นหนังที่ให้กำลังใจหลาย ๆ คนได้นะครับ ให้แรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่ามันมอบความบันเทิงให้กับทุกคนได้แน่นอนครับฝาก
ขอเสียงปรบมือ
ปรบมือขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือนักแสดงของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะวันนี้มาให้กำลังใจกันฝากเชียร์ด้วยฝากเชียร์ฝากชมฝากแชร์
ะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมด้านบนนะคะ ซึ่งจะไลฟ์มาให้ดูที่จอด้านล่างด้วยนะคะ
จองที่นั่งเลยพวก
ใช่แล้วกิจกรรมสนุกๆของเรายังไม่หมด เดี๋ยวจะมีกิจกรรมข้างบน
แล้วจะมีฉายด้วยเหรอครับ
แล้วก็ไม่ฉายหนังนะ <laughs> แต่ว่าจะฉายกิจกรรมจากข้างบนลงมา
ฉาย กิจกรรมว่า
ว่าเรามีเล่นอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ย เราก็จะมีน้องๆ Sweet Dreams นะคะ ที่จะมาเล่นมินิคอนเสิร์ตให้กับทุกคนด้วย
โอ้โห วงนี้นี่ไม่ธรรมดาบอกเลยว่ามันจะคว้าตัวมาได้นะครับ
แล้วนะคะ
เดี๋ยวจะมาเล่นดนตรีให้เราฟังกัน
ใช่แล้วความสนุกมีอีกมากมายนะคะ ฝากเรื่องนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครลงโซเชียลนะคะ ฝากแท็กมาหาพวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็น้องๆที่รางวัลนะครับอย่าลืมไปหาพี่นูนี่พี่นูอยู่นี่นะครับพร้อมสำเนาบัตรประชาชนนะครับข้างเวทีนะครับลูก
โอเค ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราแต่เท่านี้แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วเดี๋ยวมาเจอกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเข้าคอนเสิร์ตโอเคขอบคุณพี่บวกนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน